สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่5มกราคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่5มกราคม65ครับเลข5ตัวตรงออก51740 51740เลข3ตัวบนออก740 740เลข2ตัวบนออก40 40เลข2ตัวล่างออก57 57 57ครับขอทุกท่านโชคดีรอติดตามผลหวยลาวด้วยนะครับวันนี้ครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่5ธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข3ตัวบนออก947เลข2ตัวบนออก47เลข2ตัวล่างออก02หวยฮานอยพิเศษเลข3ตัวบนออก934เลข2ตัวบนออก34เลข2ตัวล่างออก80หวยฮานอยธรรมดาเลข3ตัวบนออก619เลข2ตัวบนออก19เลข2ตัวล่างออก05 05ครับขอทุกท่านโชคดีรอติดตามบนหวยลาวด้วยนะครับวันนี้ครับ